ว่า จะมีคลิปเออจะมีมินิคอนเมื่อไหร่ไอ้กะเขาบอกวันที่ยี่สิบสี่ต่ออ๋อไอ้ก็มีเหมือนกันแต่เป็น meeting วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าแต่ตอน
โอเค
ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนอะไร
ได้ Mark ได้เราตอนมสี่จากวงเริ่มใหม่
อย่าไปคุยไปสิยุ่งอะไรฉันฉันถามมอสอยู่ยุ่ง
แล้วก็
ตอนมสี่โอ้โหแบบเราเล่นวงกันครั้งแรกอะนั้น
แล้วก็ประมาณว่า เอ่อแม่เขาก็แบบมาหาบอกว่า
ตั้งวงใหม่ๆเลยกากมาก
เนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเนี่ยให้ไอซ์เป็น
แต่เออมาร์คถ้าไม่มี Mark วงล่มอ่ะพูด
guest ให้ Mark นะแต่ว่า เดี๋ยวมามาไหมมาที่
มาร์คก็คุยเออพวกเราเลยพวก
มา มา
เล่นไปปุ๊บ
มา meeting ของไอซ์ไอ้กะแบบไปไปแจ้ไปแบบสลับกันแบบแลกกันอะไรเงี้ยเราจะแฟนคลับทั้งสองฝ่าย
แบบจะจะ ต้องนั่งฝึก โอเคมาร์คก็ช่วยไว้ตลอดโอเคอะ
คือคือ
ไงเราเป็นคนบ้านเดียวกันอะไรเงี้ย
คุยกับพวกพี่สามารถด่า Mark ได้พูดไม่ดีก็ได้ไม่เกี่ยวกันได้หมด
แล้วคือพี่ Mark ก็โทรไปถามพี่ขวัญว่าอยากไปดีไหมไอ้กะพี่ขวัญก็เลย
เนาะเอาเอาความเป็นจริงเลย เพราะบางทีพี่กะไม่
อย่าอย่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอย่าแบบให้ไปคิดดู
มาร์คก็โอ
พี่กะไม่ถูกว่ายังไง
ดีๆอะไร
วันเดียวกันอะแมลงเดียวกันอะ
อยาก มาร์คแบบ คุยแบบเออตัวเองแบบมีสคริปต์หน่อยก็ดีเนาะ
ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งเนาะ
ไม่ไม่ไม่คือสคริปต์ของพวกพี่หมายถึงว่า
ควรอย่างยิ่ง
อย่างมากจะขึ้นเครื่องสามทุ่มอะไปแล้วอะ
จะไม่ได้แบบว่าจะเขียนให้นะแต่คืออย่างเช่นแบบ
บายบาย
ควรอย่างยิ่ง
ไม่ควรอย่างยิ่งอย่างแรง
ถ้าถามคุณแพรแผนมาก่อนขึ้นเพลงแล้วจะพูดประมาณไหน
อย่างแรง absolutely
พี่ก็จะช่วยเหมือนแบบว่าเออถ้าพูดถึงว่ามัน
absolutely no.